เสียน้ำตาจากโควิดมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็ไม่คิดเพราะว่า มรดกที่ที่พ่อรับ สืบทอดมาจากคุณพ่อระเบียบวาทะศิลป์เราเราไม่คิดว่ามันจะมาถึงวิกฤตหรือมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าคุณพ่อสร้างมาก็ห้าสิบกว่าปีเรามาสืบทอดต่อพอมาเจอวิกฤตอย่างนี้มันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทีแรกก็จุกเหมือนกันจุกแบบว่าเราจะไปยังไงเราจะนอนรอให้โควิดมันหายทีแรกก็คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าเออเดี๋ยวมันก็หายเดี๋ยวมันก็หมดไปเดี๋ยวมันก็รักษาได้เราก็รักษาได้แต่เราก็ต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้ อยู่กับมันให้ได้เราก็เลยต้องมามาปรับรูปแบบเปลี่ยนรูปแบบในการที่จะดำรงและก็สืบทอดอาชีพของเราสืบทอดเจตนารมณ์ที่พ่อสร้างมาโดยการที่ปรับจาก บุคลากรเยอะเราก็มาปรับให้เป็นบุคลากรน้อยลง ครับแต่ก็คือความความในใจก็ยังยังสงสารยังคิดคิดกับลูกๆที่ยังไม่มีโอกาสที่จะมามาทำทำไลฟ์กลุ่มปิดได้อันนี้ก็ยังยังสงสารลูกๆหลายๆคนอยู่ที่ที่อยากมาแต่มาไม่ได้แต่ทำไม่ได้เพราะว่าบางครั้งเราก็อยากให้มากันทุกคนนั่นแหละอยากให้มีรายได้กันทุกคนเพียงแต่ว่ามันในในสถานการณ์เป็นอย่างนี้เราก็ไม่สามารถที่จะรวมตัวให้ให้มากมายหรือเยอะได้มันเดี๋ยวก็จะเป็นอ่าจุดที่ทุกคนจะมาโจมตีอาชีพเราได้ยิ่งจะทำให้อ่าเขาบล็อกอาชีพเราได้ ไปนานกว่านี้ฉะนั้นเราก็เลยช่วงนี้ก็เลยทำตามมาตรการของของรัฐบาลไปก่อนมันมันเป็นทางเดียวที่เราสามารถที่จะให้ลูกๆได้ได้มีโอกาสหารายได้บนบนอาชีพของตัวเองและบนชื่อของระเบียบวาทศิลป์บนชื่อของตัวนักแสดงของลูกเองนะครับก็เลยอ่า เป็นการเปิด การสตรีมมิ่งเพื่อจะให้แฟนคลับที่ที่ยังรอให้กำลังใจที่ยังเมตตาลูกๆอยู่ได้ได้เข้ามาดูกันนะครับเพื่อจะเป็นการหารายได้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบัตรเข้ามาหรือจะเป็นมาลัยออนไลน์ที่จะมอบให้กับลูกๆก็เลยมีการ จัดกลุ่มขึ้นมา
หนูคิดว่าการขายงานออนไลน์มันจะมีความละเอียดกว่างานที่ไปขายตามเล่นตอนกลางคืนจนถึงสว่างค่ะ แต่ทีนี้คือเราจะต้องจัดสคริปต์ให้ตรงกับเวลาแล้วก็สถานที่ที่เราไปไลฟ์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สคริปต์เพลงอ่าอย่างโชว์เราจะเอาโชว์อะไรมา แต่ด้วยความที่หนูว่าการขายงานออนไลน์มันน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่า ตอนนี้ก็คือเราเราจะขายเป็นเหมือนงานละครเพลง เป็นเหมือนงานละครเวทีค่ะ เพื่อที่เราจะปรับลุคศิลปินหลายๆคน ให้มีอ่าให้มีบทบาทที่ไม่ใช่แค่ อ่าเอาแค่เรื่องหมอลำอย่างเดียวเอาแค่เรื่องอ่าร้องอย่างเดียวคือเราจะปรับเกี่ยวกับการพูดการยืนการแต่งกายในแต่ละเรื่องหรือว่าบทบาทในครั้งหนึ่งคุณเคยอาจจะเล่นเป็นพระเอกนางเอกแต่มาเรื่องนี้คุณอาจจะได้รับบทบาทใหม่อาจจะได้รับบทเป็นแม่อาจจะได้รับบทเป็นอ่าคุณนายอาจจะได้รับบทต่างๆค่ะคือเราอยากให้ทุกคนท้าทายแล้วก็อยากจะให้อ่าหลายๆอย่างที่ทุกคนไม่เคยเห็นหรือว่าแฟนคลับที่เข้ามาดูเราหนูอยากให้ดูอีกมุมหนึ่งของนักแสดงว่านักแสดงที่มาอยู่กับเราคือทุกคนเก่งเก่งหมดเลยแต่ว่าเขาไม่เคยเอาจุดนั้นออกมาให้ทุกคนเห็นเฉยๆ
อืม ค่ะ